สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกธรรมนะคะ อยู่ที่หมู่ 3 บ้านพระตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันมาอยู่กับคุณปราณีต ใจพุดซาหรือคุณต๋องนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ฝึกวิชามโนสัมผัสวันนี้นะคะ คุณต๋องจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะคุณต๋อง ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมนายปราณีต ใจพุดซาครับ ชื่อเล่นชื่อต๋องครับ การมาฝึกมโนสัมผัส ครั้งนี้ผมได้รับการ แนะนำเชื้อเชิญจากพี่สาวคืออาจารย์สมควรจิตมุนไว ครับผมก็เลยได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ลอง ฝึก กับอาจารย์เบิ้มที่ศูนย์ฝึก กีฬาอาสนะของ กีฬาโรงเรียนกีฬานครราชสีมาครับ
ค่ะ ตอนนั้นฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกๆก็ยังจับอะไรไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้ ขั้นตอนการฝึกว่าจะทำไงก็ได้รับการแนะนำจาก อาจารย์เบิ้มแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
เราก็ไปฝึกทุกครั้งที่มีอาจารย์เข้ามาผมก็จะเข้าไปฝึก ก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้เริ่มเห็นช่องทางอ๋อมันจะต้อง ฝึกยังไงนั่นเดินในทางทิศไหน เราก็ฝึกมาเรื่อยๆครับกลับมาตอนเย็น ก่อนเข้านอนก็จะมีกลุ่มไลน์ที่จะฝึกก็คือตอนประมาณ 21 นาฬิกาถึง 21:15 นาทีผมก็พยายามจะเข้ากลุ่มเพื่อที่จะฝึกตลอดครับ
ค่ะฝึกยังไงคะ วิธีฝึกอะค่ะ
ก็ฝึกตามขั้นตอนที่อาจารย์ให้มาก็มีประมาณ10 กว่าข้อผมก็จะพยายามฝึกตามนั้น
ค่ะ
ก็พยายามแผ่เมตตาตามนั้นก็ทำให้ จากเมื่อก่อนเราจะต้องอ่านทีละข้อที่ว่าเดี๋ยวนี้เราจำได้หมดเราก็รู้อ๋อรู้ขั้นตอนการฝึกรู้การปฏิบัติว่าเราควรจะทำยังไง ควรจะแผ่แบบไหนไปให้ใครบ้าง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ต่างๆเราก็พยายามที่จะแผ่ไปตามนั้น ครับ
แล้วหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำวิชานี้กลับมาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงคะ
มันก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับในตัวผมว่าเมื่อก่อนเราทำงานเนี่ยเราจะเจอ ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องทั้งคนรอบข้างเนี่ยก็คือทุกคนมาจากครอบครัวและมาจาก ความสั่งสอนอบรมอะไรต่างๆมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราจะต้องปรับตัวยังไง ทั้งหัวหน้าทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องเนี่ยเราก็เจอปัญหามา พอยิ่งใกล้ๆเกษียณเนี่ยผมจะเจอปัญหาเยอะ เพราะว่าลูกน้องกับเจ้านายใหม่ที่มาเนี่ยเขา เขาเคยเป็นทีมงานเก่าเขาก็พยายาม ดันผมออกไปผมก็ เหมือนกับตอนนั้นเราไม่มีเพื่อน เรามีแต่ลูกน้องลูกน้องบางคนก็อยู่ข้างเราบางคนเขาก็แอนตี้เราเราก็ เราเจอปัญหา หลังจากนั้นพอเกษียณมาเราก็เกษียณผ่านมาด้วยดีเราไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ทีมของที่ที่เคยแอนตี้เราทุกวันนี้เขาก็ได้รับกรรมตรงนั้นเข้าไปแล้ว
อืม
ส่วนผมหลังจากนั้นมาผมก็มาอยู่ตรงนี้มา ก่อนที่จะเข้าไป เรียนกับอาจารย์เบิ้มเนี่ย
ค่ะ
ที่พี่สาวแนะนำพอเราไปปุ๊บเราได้ถึงเห็นจริยธรรมของชีวิตคนเรามันเจอปัญหาการเจอปัญหาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยว่าเราจะ แอพพลายหรือจะทำใจให้เรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ก็ทำต้องอาศัยสมาธิอาศัยจิตเราเนี่ยครับเป็นตัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่จิตเรานี่แหละ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำรุ่นน้องไหมคะ ที่เขาจะมาฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะ
ครับก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาฝึกนี่ก็คือ อย่างน้อยๆในช่วงชีวิตนึงเราได้สัมผัส หรือทำใจให้เราได้พักผ่อนมาในคือเราไม่ต้องพูดง่ายๆว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำเคยไปฝึกจิตใจฟุ้งซ่านถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ได้รับการอบรมสั่งสอนแนะนำจาก รุ่นพี่หรือจากอาจารย์ที่มาอบรม โดยเฉพาะอาจารย์เบิ้มกับทีมงานเนี่ย ผมได้รับอานิสงส์ตรงนี้ก็อยากแนะนำว่าลองมาสัมผัสดู มันไม่เสียหายเลยเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากตัวเราถ้าเรายอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ ยอมรับในตัวเราได้ว่าเราจะเดินไปอย่างนี้ บั้นปลายของชีวิตหรือจุดสุดท้ายของเราจะอยากจะเดินเนี่ยถ้าเราทำใจได้นิ่งได้เนี่ยผมว่า ทุกคนก็ลองมาสัมผัสดูครับ มีทีมงานแล้วก็มีทุกๆคนที่ผ่านตรงนี้แนะนำให้เป็นพี่เลี้ยงให้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ